ບ່າວໃໝ່ ຢູທູບເບີ ແລະ ນັກຕັດຕໍ່ເບີຕົ້ນໆຂອງເມືອງຊິຕີ ສົນໃຈຕິດຕໍ່ໂຄສະນາໂທມາໄດ້ທີ່ບ່າວໃໝ່ ໂທລະສັບ 02078149507.
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງບ່າວໃໝ່ອີກເຊັ່ນເຄີຍເນາະທຸກຄົນ. ໂອເຄທຸກຄົນ ຄລິບນີ້ກໍຊິພາທຸກຄົນໄປປູກມັນເນາະ. ດຽວຊິພາທຸກຄົນມາເບິ່ງວິທີການປູກມັນຢູ່ທີ່ລາວເຮົາເນາະ. ການປູກ ແລ້ວກະການປັກລົງ ແລ້ວກະການຕັດທ່ອນມັນເນາະ ແລ້ວກະມີການແຊ່ນ້ຳ ແຊ່ນ້ຳຢານີ້ລະທຸກຄົນເອີຍ. ດຽວຊິພາທຸກຄົນໄປເບິ່ງໃນຄລິບນີ້ເນາະ ວ່າເຮົາແຊ່ນ້ຳຢາຫຍັງ ໃສ່ສູດອີ່ຫຍັງເນາະ. ດຽວຝາກທຸກຄົນໄປເບິ່ງຕອນກາງໆຄລິບເນາະ ຊິຖ່າຍໃຫ້ທຸກຄົນໄດ້ເບິ່ງເນາະ. ນີ້ກະເອົາມາແກ່ເອົານ້ຳເນາະທຸກຄົນ ແກ່ເອົານ້ຳໄປແຊ່ນ້ຳຢາເນາະ. ບັນຍາກາດກະຊິມືດ ມືດຝົນຄຶ້ມໆແດ່ເນາະ. ສົງໄສໜ້າຈະຝົນຊິຕົກເນາະ ຊາແຕ່ເກົ່ານະ. ນີ້ມາແກ່ນ້ຳກັບເບຍເນາະ ເບຍກໍນັ່ງເຊັກອິນຢູ່. ໄປທຸກຄົນ ດຽວຊິແກ່ນ້ຳໄປທີ່ໂຊນມັນ ດຽວໄປພໍ້ກັນຢູ່ໂຊນມັນເລີຍເນາະ. ນີ້ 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 ໂອເຄທຸກຄົນ ຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາແກ່ນ້ຳມາແລ້ວ ກໍແລ່ໄມ້ສັກລົງເຮັດເປັນບ່ອນທີ່ຕັດລຳມັນເນາະ. ດຽວຊິມາຕໍ່ນຳກັນເລີຍ. ນີ້ ຕໍ່ຄົນລະອັນເລີຍ.
ນີ້ກໍຄືການໃສ່ນ້ຳມັນເນາະ ເທາະລົງເລີຍ ຈຶບ ຝາອັດ ບລັອກຕົວທີ ແໜ້ນ. ດຽວມາສະຕາດຕິດກັນເລີຍເນາະ.
ຖ້າມັນໄດ້ແລ້ວກະ
โอเคทุกคน นี่เนาะ ฮอยบาดแผลก็สิประมาณนี้ หลังจากที่เฮาเจฝนแข้วมา หลังจากนั้นก็เป็นขั้นตอนต่อไปเนาะ การแช่น้ำยาหรอก เป็นของเนี่ย ดีถูกใจเนาะ นี่เนาะ ชื่อมันกะ อ่านเป็นภาษาไทยบ่เป็น อ่านเป็นบ่ แล้วแต่ <laughs>
เกด
มีว่าสูตรมัน นี่เนาะ กล่องมันกะ เอาใส่กะ น้ำกะได้อยู่ประมาณ 3 ลิตร ใส่จากฝา
3 ลิตร
ได้บ่ 3 ลิตร
มันกว่าไหม
30 ลิตร ว้าว เกินเนาะ ใส่มาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่า น้ำยาตัวนี้ เอานี่แทง หนึ่ง สอง
อย่าเฮ็ดแฮงเลย
นี่ นี่เนาะ ฝนก็เป็นตาสิตก ห้ามบ่ตก คิว ใส่จากฝา <coughs> ขะล้นรอบนี้ ทำไมเธอไม่ใส่ผ้าอัดปากบ้าง เธอดูดเอาสดๆ แบบนี้มันเป็นอันตรายต่อปอดเธอนะ เธอไม่กลัวเหรอ ขะล้น หลังจากที่ขะล้นแล้วก็จับท่อน
ให้บ่าวไมซีมเบิ่งเนาะ
แว่ จับท่อนพันธุ์มันเนาะ มาแช่ไว้ประมาณจัก 3 หา 4 นาทีนี่แหละ บ่แช่บ่หึง แล้วก็ไปปลูกต่อ พอดี หามเอาเนาะตัวนี้
จะจบมาผู้เดียวบ่ได้
เยี่ยมท่อนมันก็เยี่ยม จุ๊บ ตักจุ๊บๆลงมาเรื่อยๆเนาะทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้ครับ ทำการปูแล้วเนาะ นี่ก็เป็นเวลาเที่ยงบ่ายละพอกินข้าวกินน้ำ นี่เนาะเราก็ทำการแช่ไว้เนาะ แช่ไว้ปูบ่เบิดรอบนี้ ขึ้นพักกินข้าวก่อน นี่เอาไปก่อนละความเพิ่นอยากขึ้น คลิปนี้ก็สิบ่ได้ถ่ายยาวปานใดเนาะ ลงมาตอนแรกก็จังปู ให้มันเรียบร้อย แต่บรรยากาศก็โอ้ ยังมืดฝนมืดครึ้มอยู่ ฝนก็บ่ลงเม็ดจากเธออยู่ ถ้าฝนลงเม็ดก็ ว่าสิไปการอื่นก็บ่ได้ไปอีกแล้ว ถ้าฝนตก
มาเห็นหาง
ใหญ่บ่
ในกบอันเก่ามัน
ขึ้นนี่ก็สิไปหาแย่ไข่มดแดงคือเก่าเนาะทุกคน ขึ้น
เพราะว่าหยัง
ฮะ
เพราะว่าหยัง
เพื่อที่จะไปต้อนงาเพิ่นเด้ลูกไผ่
<laughs>
คือเป็น กระแจ ต้องเร่งกันจักหน่อย ปะ พี่โถย
คนละจักนะ
ไม่
เออ <laughs> รักทำร้ายเมีย <laughs> เอาค่อยๆขึ้นเนาะ <laughs> อุ้ยอุ้ยเออเออเออ
ขึ้นต่อ ปีสั่งกระเดาะ บ่ไหวแล้วแบบนี้ก็
ไปนี่บ่ได้
โค้งทางเขา
แล้วก็พ่อลุงนี่ละ
เอ้ยดู โอเคทุกคน มาหอดเพลงแล้วตอนนี้เอาเบิ้งจอยสิขึ้นเพลงสเต็ปแล้วสเต็ปกังฟูซอลิงเหรอ
โอ้ย
โดดโดดโดด ว่าจะโดดลิง อากาศดีมื้อนี้ก็ดี ฝนก็สิตกก็บ่ตกแต่ว่าสิแดดเฮ็ดให้มัน เจ้าของเพบ่จัก เปีย ภูมิใจเสนอ มะแตงโม นี่ แต่สิล้างถ้วย นี่เนาะ แตงโมนี่ใหญ่ๆเลย โอ้ว่าหลายเลย พาแตงโมกันทุกคน
เจ้าก็เอาผ้าตัวดีๆดีกว่า
แม่นบ่
โอ้ย ไม้ผ้าอยู่รถธนะ
ได้แล้ว ได้แล้ว ชมพูเฮ้ย
เอ๊ะ บ่ได้
บ่แดง ทุกคน คลิปนี้ก็สิขอจบเพียงเท่านี้เนาะ สำหรับไผเบิ่งนี้ คลิปนี้จบ ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจบ่าวไมทำคลิปต่อไปเด้อเนาะ แล้วพ้อกันคลิปใหม่ บายบาย มาแตงโมกะ หน่วย 10,000 กีบ.